โอเคท่านผู้ชม อ่ะ เมื่อคืนกำไรไปพันกว่านะ ทุนสองร้อยแอดเล่นนะท่านผู้ชม เลยตอนนี้ช่วงเวลาเจ็ดโมงกลับมาย้ำอีกรอบกับสาวถ้ำดูที่ทุน สองพัน ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดวัน กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้กำไรจะมาหรือเปล่านะ เมื่อคืนกำไรมาพันสองพันกว่า ใช่ปะวะ ทุนสองร้อยอ๋อโอเคกำไรมาพันแปดแต่ก็มีกำไรนะท่านผู้ชม เมื่อคืนมีกำไรนะ เลยกะจะมาย้ำดีพอเป็นกลางวันเมื่อคืนเราโดนกำไรและตอนนี้พอเราเอาทุนที่ได้จากเมื่อคืนมาเล่นต่อว่ามันเป็นยังไง ก็มาดูเลยนะท่านผู้ชม รีวิวสาวถ้ำให้ดูแบบสดๆเลยบอกไว้เลยนะท่านผู้ชมสาวถ้ำลูกรักลูกโปรดของใครหลายๆคนเนาะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะท่านผู้ชมมาเทอร์โบออโต้หนึ่งพันละหมุนแหละดูดิจะดอกฟรีหรือดอกเกลือ จัดไปวัยรุ่นกองทัพต้องเดินด้วย พี จี เท่านั้น โอ้โห ลงหน้าม่วงแต่หน้าม่วงไม่มีลายต่อละ พอมันไม่มีลายต่อแล้วมันก็โดนแช่ง โอ้ย เอ แล้วก็ นี่ไงเวลามันเปลี่ยนเนี่ย เวลาตัวที่สามมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นสิบ มันไม่เปลี่ยนเป็นตัว อุ้ยตัวเข้าฟรีด้วย มันไม่เปลี่ยนเป็นตัวที่เข้าฟรีง่ายแล้วก็จ่ายไวอ่ะ ไม่รู้ว่าเพราะทำไมเนาะ ลงแต่สองตัว อันนี้ก็สู้เบ็ดหนักแล้วเนี่ย สิบ เปลี่ยนเป็นเค เหลือจะเชื่อ โอ้โห เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแบบไม่จ่ายแล้วอ่ะ เปลี่ยนแบบจ่ายง่ายๆหน่อย แล้วก็ช่วงนี้นะคุณผู้ชมเวลาได้ Y ที่มันเปลี่ยนแบบว่าเกือบได้ Y สองตัวแบบ มันเป็น J คู่ K คู่นี่โอ้โหไม่จ่ายเลยอ่ะ แอดโดนเหลี่ยมแบบโดนเหลี่ยมเดะๆ มา เข้าไหม เออ ไหลต่อ เข้าเหอะ อ่ะ โอเค ของฟรีตั้งแต่หน้าสองนาทีแรก เริ่มฟรีเกมหน้าบัตรนาวนะคุณผู้ชม ดูดิว่าสาวถ้ำมันจะยอมให้แอดได้กำไรแบบง่ายๆหรือเปล่า หน้าม่วงเปลี่ยนเป็นม่วงเหลือจะเชื่อนะ หกสิบ นั่นไง สีม่วงที่กำลังจะเปลี่ยนเป็น Y ก็ไม่ได้ใช้ไง อื้อหือตัวคูณแข็งจัดจัด ตัวคูณแข็งจัดจัดเลยอ่ะ อืม อุตส่าห์กดให้หมดแม็กไวๆเนี่ย อุ๊ย หน้าฟ้าเต็มแม็ก แต่มันคูณน้อย มันเลยได้น้อย อ่ะ เปลี่ยนเป็นสิบ โอ้โห เปลี่ยนเป็น เค เค ลง เค ลง เค ลงเพื่อน เค ควรมาแล้วปะ อืม ถ้า เค มาแทนเขียวนะ ไอ้เขียวมันสามารถไปไหลได้ต่ออีก แต่มันก็ให้ได้เท่านี้ อือหือ อารมณ์เจาะเลย เขียวมีเกือบทุกหน้า แต่ยกเว้นหน้าที่สองมันไม่ให้ ชึบ ไอ้เขียวได้ไปต่อ ไอ้ฟ้าจะลงมาหรือเปล่า โอ้โห เสียได้มะ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะผู้ชม วันนี้เบ็ดหนักใส่หมดแม็กซ์ซะด้วย ไปให้สุดและหยุดที่คำว่าหมดตูดท่านผู้ชม ถ้าจะแจกยังไงมันก็ต้องแจกแล้วเว้ยเฮ้ย เอ มันจะเปลี่ยนเป็นฟ้าทำไมเนี่ย ถามหน่อย นั่นมันเสียงแบบนี้มันก็ต้องเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ แน่เลยท่านผู้ชม หน้าหอแอดได้ยิน ว้าว บุ้มบุ้มเลยนะผู้ชม โอ้โห เวลาดูดนี่ดูดเก่งจัดๆเลยมา เบ็ดสิบสักดอกแล้วกัน ห้าร้อยบาทที่เทไปจะได้กำไรเท่าไหร่ มาชมกันเลย อือหือ ตัวคูณแข่งรายการจ่ายก็แข่ง รายการจ่ายว่ะ รายการจ่ายมันก็แข็งตามโป๊ะเลยอ่ะ แข่งแบบไม่มีลิมิตชีวิตไม่เกินร้อย อ่ะ ไม่จ่ายหรอก นั่นไง อุ้ย คิวได้ไปต่อ แต่มันต้องเปลี่ยนเป็นเขียว เท่านั้น นั่นแน่ เหลี่ยมซะด้วย ให้เปลี่ยนเป็นเขียว มันเปลี่ยนเป็นฟ้า หน้าม่วงว่ะ แต่น้อย แต่หน้าเขียวพร้อม ดอกนี้หน้าเขียวพร้อม พร้อมสูตร พร้อมสูตร น่าจะ comeback ป่าวะ โธ่ โอ้โห คูณยี่สิบปุ๊บเงียบปั๊บกำไรแค่ห้าร้อย มาเบ็ดสามสิบอีกสักทีหนึ่ง ฮึบ เรามันสายทีซะด้วย ชึบ โอเค ไอคิว โอ้โห เปลี่ยนเป็น โอ้โห ชมพูเต็มหน้าเลยเมื่อกี้อะ ถ้ามันจ่ายขึ้นมานะ บอกไว้เลยอลังการงานสร้าง แต่ดูทรงไม่จ่ายแล้วเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเป็น Y แล้วก็เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเค ให้มันเหลือ สองพันห้าร้อย ก็ได้ มันไม่ยอมไปไหนเลยอะ โอ้โห สีเขียวเกือบเต็มจอ เออ โอเค